พี่ๆน้องๆอุดหนุนโทรศัพท์หนูหน่อย หนูจะเอาเงินไปหาหมอ มีตั้งแต่เครื่องละ ห้าเก้าเก้า หกเก้าเก้า พัน พันสอง พันสาม พันสี่ พันห้า พันหก พันเจ็ด พันแปด พันเก้า สองพัน สองพันหนึ่ง สองพันสอง สองพันสาม สองพันสี่ สองพันห้า สองพันหก สองพันเจ็ด สองพันแปด สองพันเก้า หลักร้อยก็มีตั้งแต่ ห้าเก้าเก้า หกเก้าเก้า เจ็ดเก้าเก้า แปดเก้าเก้า หนึ่งพัน อันนี้ ห้าเก้าเก้า หกเก้าเก้า เจ็ดเก้าเก้า แปดเก้าเก้า หนึ่งพัน พันสาม พัน พันเท่าไหร่เนี่ย อันนี้ อันนี้ลงไว้พันแปด พันแปด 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 พันสาม พันสาม เจ็ดร้อยเก้าเก้า แปดร้อยเก้าเก้า หกร้อยเก้าเก้า แล้วก็หนึ่งพัน นะคะ อุดหนุนหนูมะกรูดหน่อยนะคะ หนูมะกรูดจะต้องกินยาหาหมอ หนูมะกรูดอายุ แปดเก้า ปีคนแล้วจะต้องใช้ยารักษาระบบประสาทและสมองนะคะ เป็นยาตัวนี้นะคะ ที่จะต้องกินนะคะ แล้วก็ยาฆ่าเชื้อ ยาฆ่าเชื้อของหนูมะกรูดนะคะ ก็คือตัวนี้เนาะ บำรุงสมองแล้วก็ยาฆ่าเชื้อของลูกมะกรูด จะต้องกินอาทิตย์ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ตัวยาก็ตกกระปุกละเกือบพันแล้วนะคะ ยาฆ่าเชื้ออีกเกือบห้าร้อย บางเดือนก็หมดไปเกือบสี่ห้าพันนะคะ สงสารมะกรูดนะคะ มาอุดหนุนมะกรูดหน่อยนะจ๊ะ ศูนย์แปดแปดสองเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดแปดสอง หรือ ศูนย์แปดสามศูนย์สี่สี่สองเจ็ดแปดเจ็ด นะคะ ตอบช้าโทรเลยนะคะ โทรศัพท์มือถือมือสองนะคะ ลูกมะกรูดเขาต้องกินยาหาหมอนะคะ